ครับเพื่อนๆทุกท่านครับตามใจปลูกครับวันนี้เจอกันนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด ของการเพาะเมล็ดนะครับ ดอกบานชื่นนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ เจอกันนะครับ ตั้งแต่เพาะวันแรกครับ จนถึงวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็มาติดตามนะครับ ต้น กล้าที่เราเพาะไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเจริญเติบโตงอกงามดีเลยนะครับ มีสองถาดนะครับ ก็ ไม่มีต้นไหนมีปัญหานะครับ มีใบคู่กลางนะครับโผล่ขึ้นนะครับ น่าจะเป็นใบจริง นะครับ ต้นก็เจริญเติบโตดีนะครับ เมื่อเช้านะครับ ผมก็ เติมนะครับ น้ำปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับ เดี๋ยววันนี้ผม จะพา เพื่อนๆทุกท่านครับ มาเติมน้ำน้ำปุ๋ยนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องปุ๋ย A ปุ๋ย B ก็ได้ครับ อาจจะเป็นปุ๋ยสูตร เช่น สิบห้า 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 ละลายน้ำก็ได้ครับ หรือว่าเป็น สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ละลายน้ำก็ได้นะครับ มา มาใส่นะครับ เพื่อให้ มันได้รับธาตุอาหารนะครับ นี่ก็เป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับ ที่ผมใช้กับผักสลัดนะครับ นี่ผมเพาะผักสลัดไปด้วยนะครับ ก็จะเติมลงไปเลยนะครับ เติมด้านข้างนะครับ แล้วมันก็จะดูดมาเองนะครับ ถาดที่หนึ่งนะครับ ถาดเพาะที่หนึ่งนะครับ ต่อไปถาดที่สองนะครับ ก็จะ พาเพื่อนๆมาเติมนะครับ เติมลงไปด้านล่างเลยนะครับ มันก็จะได้ซึมขึ้นไปเลยนะครับ พีทมอสก็จะดูดขึ้นไปเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็ คือวิธีการ ใส่ปุ๋ยนะครับบำรุงนะครับ เป็นในวันที่สิบเอ็ดนะครับ ก็เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่า ให้มันน่าจะขึ้นสัก หน่อยแล้วค่อยแยกลงถุงนะครับ หรือว่าปลูกในกระถางเลยนะครับ ก็ บางต้นก็เจริญเติบโตดีมากนะครับ อาจจะเป็นด้วยเมล็ดอาจจะ หลายรุ่นหรือว่าไม่สมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะทำให้ ความสม่ำเสมอไม่มีครับ เราก็คงต้องเลือกต้นที่สมบูรณ์ไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สบายสบายทุกท่านครับ สวัสดีครับ